เนี่ยครับวิธีขึ้นรถนะฮะ ปีนหูตรงเตงผ่านสันบุงกีแล้วก็ขึ้นรถนะครับ เพราะว่า ไอ้ข้างล่างนั่นเลนนะครับเลนหมดเลย ช่วงจังหวะเวลาเข้ามาได้ถูกจังหวะพอดีนะท่านผู้ชม เพราะว่า ป๋าแกบอกว่าจอดหลายวันอยู่ครับ นะแล้วก็ทำงานวันนี้โอ้โชคดีมากเลย ที่เข้ามา เพราะว่าตอนที่ผม กลับตราดไปแล้วเนี่ย รถ ซานี่ของ พี่เล็กนะครับของเสี่ยเล็กเราก็ ไปรับงานนอกครับ อยู่ ห่างไกลจากบ้านผมอยู่ครับแล้วก็ตัวXCMG ก็ยังทำงานไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนนะ ฝนยาว10 วันนะท่านผู้ชม เพิ่งมาแล้งตอนที่ผมกลับลงไปครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แล้งมากขนาดนั้นนะครับก็ ตกบ้างแดดบ้างแต่ว่าฝนเยอะกว่าแดดครับ มาที่นี่วันนี้ผมยังภาวนาเลยท่านผู้ชมว่าขอให้ฝนตก ท่านผู้ชมดูเมฆฝั่งนู้นนะ แนวฝั่งทางทิศตะวันตกอ่ะถ้าหันหน้าไปทางนี้ก็น่าจะอยู่แถว บางแสนนะท่านผู้ชม โอ้ย นี่ครับ น่าใช้นะครับ เสียงนุ่มเงียบราคาดีด้วยครับ ขับเคลื่อนด้วย เครื่องยนต์ Mitsubishi รหัส 4M50 4 สูบนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำเทอร์โบชาร์จ แผง อินเตอร์แผงแอร์ขนาดใหญ่นะครับดูสังเกตจากฝากระโปรงหลังนะครับ เพราะว่านั่นนะครับ ขนาดของ หม้อน้ำของอินเตอร์คูลเลอร์ที่ มันล้นขึ้นมาครับมันใหญ่มาก แล้วก็ แรงขับนะครับ เป็น ปั๊มไฮดรอลิกของคาวาซากิ K3V 112 นะครับ ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรครับแต่เขาจะเป็นรองจากพี่เขานะครับ จากเจ้า SY 215C Super ACE นี้ก็ จะใช้เป็น K7V นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เป็น K3V นะครับ ถามว่าเพียงพอไหมต่อการทำงานก็เหลือเฟือครับ นะเพราะรถทั่วไปในปัจจุบันนี้หลายๆค่ายก็ คาวาซากิ K3V ครับท่านผู้ชม เยอะมาก นะครับเกือบทุกค่ายเลยก็ว่าได้นะครับก็จะมีรุ่นหลังๆนี้นะครับ พอเริ่มขยับ นะครับมาเป็น Kawasaki K7V กันแล้วก็หลายๆค่ายก็ มีขยับนะครับเป็น K7V นะครับเป็น K5V นะครับ K3V ซึ่ง ลักษณะของการทำงานของปั๊มแต่ละตัวเนี่ยมันน่าจะต่างกันตรงที่เทคโนโลยีครับ นะครับ จากที่เคยสอบถามผู้รู้มานะครับแต่ว่าก็ ไม่ได้ลึกละเอียดขนาดนั้นครับ K3 K5 K7 นะครับนะ ก็เป็นปั๊มไฮดรอลิกยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับ ของรถขุดนะครับ เกือบทุกค่ายนะครับในโลกเรา นี่ FN 527S นะครับ ฟูโซ ออกตัวนี่แรงสะบัดเลยครับ แต่ว่าบ่อไม่ชันเท่าไหร่ครับ แต่ก็พอขึ้นได้ครับท่านผู้ชม นะครับ ข้างหน้าท่านผู้ชมก็เป็นนิวฮอลแลนด์นะครับรถไถ ก็ ขอขอบพระคุณเฮียด้วยนะครับเฮียน่าจะเห็นผมแล้วแหละ ผมเข้ามาเมื่อกี้เห็นป๋าบอกว่า วันนี้เฮียเข้ามาขับรถเองนะครับคนเดียวจับ2คันนะครับ นะจับวอลโว่ด้วยแล้วก็จับโกเบด้วย <laughs> สุดยอดครับ โอ้ เป็นเฮียต้องทำได้ทุกอย่างจริงๆครับนะแล้วก็ ป๋าบอกว่า อยู่กับเฮียต้องขับรถได้ ทุกคันนะครับที่อยู่ในนี้นะครับ เผื่อวันไหนมี คนขาดคนแทน นะครับก็จะได้ขับได้ครับ ยอมรับฝีมือเลยนะครับการที่จะเป็น เจ้าคนนายคนนี่ เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกน้องครับ ขาดคนขับก็ขับเองหลายคันนะครับ ส่วนเจ้าซานี่ SY 200C ตัวนี้ ตั้งแต่ผมไม่เจอวันนั้นเนี่ย จนมาถึงวันนี้นี่ก็ระยะเวลาเกือบเดือนนะครับ น่าจะทะลุ1,000 ชั่วโมงไปแล้วนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมไป ทาง ทุ่งเหียงนั่นก็ ใกล้ๆนะครับใกล้ใกล้จะได้ PM แล้วคราวนี้ก็น่าจะ PM ไปแล้วครับยังไม่ได้ถามป๋าเป็นไงว่าเขา PM ไปยัง นะครับรอบ 1,000 ชั่วโมง รอบนี้ครับสเปคช่วงล่างก็จะเป็น 7/2 ครับ roller 7 carrier 2 bi-track ขนาด 80 เซนแล้วก็บุ้งกีนี่จะอยู่ที่ 0.93 ลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ดูทรงแล้วเหมือนจะใหญ่ๆนะครับ ใหญ่อะ โอ้ สงสัยฟันไปโดนหินมาแน่เลย เห็นแหว่งไปซี่นึง เนี่ยครับ ก็วิ่งกันอยู่2 คันนะครับ โอ้ แต่ล้างทรายอยู่ใกล้ๆครับเนี่ยขึ้นไปบนสันนี่ก็ เป็นที่ล้างทรายแล้วนะครับ ตราบใดที่ธุรกิจก่อสร้างยังเติบโต ความจำเป็นของการใช้ทรายก็ยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ผม ตอนนี้ผมไปเที่ยวอยุธยานี้ รู้สึกว่า ทรายทางนู้นเนี่ย โอ้เขาขนผ่านทางเรือกันใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้ถ่ายมาไว้ด้วย ตอนที่ไปนั่งริมน้ำนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยา เรือทรายนะครับโอ้โหเรือคันกระติดหนึ่งนะครับ แต่เครื่องยนต์เนี่ยเบิ่มเลย ลากทรายทีประมาณ3 แพนะครับ โอ้น้ำไหลน้ำไหล สงสัยไป สะกิดแอ่งน้ำข้างบนนะครับ ก็ ป๋าบอกว่าคัดทั้งวันนะครับวันนี้ก็ค่อยๆคัดไปเรื่อยๆครับ เอาไปแล้วก็ขึ้นไปล้างแล้วก็เฮียก็เป็นคนตักล้างครับ เฮียบอกว่ากว่าจะมาเป็นคนขับของสังกัดนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ผ่าน มรสุมด่านหินความยากนะครับ อะไรต่างๆ เนี่ยมาพอสมควรนะครับนะจนที่สุดแกก็ได้มาจับรถใหม่ ครับก็เป็นธรรมดาครับ นะถ้าไม่เป็นเลยนะครับนะไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็มาจับรถใหม่นะถ้าเกิด มันเสียหายขึ้นมามันก็ โอ้ปัญหาเกินแก้เลยครับท่านผู้ชม ก็ต้องมาจับรถเก่าๆให้มันชินก่อนครับให้มันเป็นงานนะเนาะ นะครับ ให้เป็นงานเป็นอะไรก่อนนะครับ แล้วก็ ถึงมาจับรถใหม่ได้นะครับ มันจะได้ไปแบบ รถไม่มีปัญหาไม่พังครับไม่พังจากการใช้งานตัวเราเอง ครับ นะ สำหรับ EP นี้ก็นะครับลากันไปก่อนท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ต่อเนื่อง EP หน้านะครับ นะผมก็อยู่คุยอยู่เล่นกับแกเกือบทั้งวันแหละครับวันนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ